ก็ดูแค่ตรงนี้พอนะครับ น้อยรุ่นที่จะทำนะครับ นี่แบบนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็น นี่นะครับ ดูตรงสวิตช์ไฟนะครับ นี่เป็นไงล่ะ นี่นะครับ ติดหมดนะครับ นี่ดู นี่นะครับ ฝั่งนี้อีก นะครับผมจะปิดเปิดสวิตช์นี่นะครับ จะเป็นไฟ มีไฟบอกนะครับ ตอนกลางคืนยาม เวลาเราขับเนี่ยมันจะมืดเนาะมองไม่เห็นเนี่ย ตรงเนี้ยใส่ใจมากๆเลยนะครับนี่ สวัสดีครับที่นี่บ้านนอกไบเกอร์นะครับ ก็คลิปวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิว รถของผมเองนะครับ หลังจากคลิปผ่านๆมานี่ก็ ทำคลิปรถคนอื่นไปบ้างทำคลิปน้องๆไปบ้างนะครับ วันนี้ ถึงคิวรถ ของผมเองนะครับ นี่ครับ นั่นคือคันนี้นะครับ KTM RC390 นะครับ ก็เพิ่งได้มาใหม่นะครับ สดๆร้อนๆก่อน วันทำคลิป1วันก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ก่อนจะทำคลิปนี้นะครับ ตอนแรกนะครับ คือผมก็ ไม่ได้ขับรถมานานแล้วขายรถไปหมดแล้ว ตอนแรกก็ว่าจะเลิกขับแล้วนะครับ ก็ว่าจะยังทำช่องอยู่ แต่ทีนี้เนี่ย เวลาการใช้งานรถยนต์รถกระบะอะไรเงี้ยครับ มันก็ไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ เหมือนมอเตอร์ไซค์ หลังจากเลิกไปได้สัก 2-3 เดือนนะครับ 2 เดือน ก็มีความรู้สึกว่า มันไม่คล่องตัวนะครับ การใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันสู้มอไซค์ไม่ได้จริงๆครับ อีกอย่างหนึ่งก็พูดตรงๆก็อยากขับด้วยแหละครับ คือมัน เอาเป็นว่า ไม่น่าจะเลิกได้ครับ <laughs> ทีนี้ผมก็มองคาร์ดรถมองไว้ในหัวนะครับ ก็ ตอนแรกเลย ก็จะไม่เล่นรถแพงเกินแสนแล้วนะครับ ก็ว่าจะซื้อมาใช้งานใช้จริง ใช้ธุระ ขับเล่นขับเที่ยวอะไรด้วยนะครับ ทุกอย่างให้มันเป็นทุกอย่างเลยคันนี้แล้วก็ราคาไม่แพงมาก ก็ดูเป็นตอนแรกก็ดูเป็นนินจา300เนาะ ก็ มี CBR 500 แล้วก็ R3 นะครับ คือเรทพวกนี้ราคามันจะอยู่แบบ ไม่ถึงแสนนะครับ ก็แอบเลเลนินจา400ด้วยครับ แต่ทีนี้มันราคามันค่อนข้างแบบ กึ่งจะแพงอะครับ ก็แสนกว่าอะไรเงี้ยครับ ไม่น่าจะ ไหวเราก็เน้นใช้งานด้วย แล้วก็เน้นราคาประหยัดด้วยนะครับ เอาแบบที่มันใช้จริงได้ก็เลยไปมองดูตัวนี้ มันก็มีนินจา300นะครับ ราคาก็น่าสนใจ แต่ที่นี่นินจา300นะครับ feeling เนี่ยคือผมเคยมี พวกตระกูลนินจาพวก250พวก Z300 เนี่ยเคยเล่นมาแล้ว ก็แบบ อยากลองดูตัวใหม่ๆบ้างนะครับ ส่วน CBR 500 ก็เคยผ่านมา แล้วก็ที่เลือก KTM นะครับ บอกเลยว่า มันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ อันดับหนึ่งเลยที่ผมกล้าพูดเลยก็คือ รูปโฉมนั่นเองนะครับนี่ การออกแบบรูปโฉมที่โฉบเฉี่ยวแบบ คือมันดูแล้วมันเตะตามากครับ เหมือน sport replica รุ่นเล็กลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็หลายอย่างด้วยนะครับ เป็นรถที่ไม่เกลื่อนตลาดด้วย อันนี้ก็เป็น choice ที่2ก็คือขี่ไปไม่ซ้ำใครแน่นะครับ ถ้าใน ที่ที่ผมอยู่เนี่ย แล้วก็จุดเด่นอีก หนึ่งจุดนะครับ ที่ไม่เหมือนใครเลย ก็คือมันเป็นรถ สูบเดียวนะครับ สูบเดียวสูบโต 370 กว่าซีซีนะ 373 ซีซี ใช้ลูกสูบเดียวนะครับ พูดถึงบอกเลยว่า torque นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ต้นนี่แบบ นี่แหละครับเหตุผล ผมว่ามันน่าจะขับสนุก มากๆนะครับ ในรอบต้น ส่วนรอบปลายนี่ก็เห็นเขาก็ทำ top speed กันก็อยู่ประมาณก็ไม่เยอะนะครับ ก็170 170กว่าบางคลิปก็180แล้วแต่น้ำหนักตัวคนแล้วก็ สภาพอากาศแล้วก็ถนนนะครับ แต่รอบต้นนี่ที่ชอบนี่คือมันเป็น4สูบเอ้ยมันเป็นขออภัยครับ มันเป็น1สูบลูกโต ก็คือบิดนี่บอกเลยนะครับ torque กระจายแน่นอน เหมาะสำหรับ เอาไป ขับ เหมาะสำหรับหลาย ๆ อย่างเลยครับ ไม่ว่าจะขี่เล่นขับเที่ยวขับออกทริปขับใช้งาน ขับในการจราจรติดขัด ตรงนี้นะครับ จุดเด่น ๆ ที่ผมเลือกนะครับ ที่สำคัญนะครับ ราคาครับ ราคา มันไม่เกินเอื้อมนะครับ นี่ถ้าเป็นรถมือสองเนี่ยก็ตอนนี้ผม จับมา ซื้อมานะครับ อยู่ 70,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ ก็ซื้อจากน้องที่ติดต่อกันเอาไว้นะครับ ถ้าเทียบสเปคแรงม้านะครับ กับพวกนินจา300 400 เดี๋ยวผมจะ ตัวเนี้ยมันจะ อยู่ที่ 40 40 44 นะครับ ตัวนี้ แรงม้านะครับ ถ้าเป็นนินจา300 ก็อยู่3 39 ถ้าเป็น R3 ก็ 41 42 ถ้าเป็น 42 นี่ก็คือตัวชม โช้ค upside down นะครับ ส่วน CBR 500 ก็อยู่ประมาณ 47 แต่ที่พูดมานะครับ 3-4 รุ่นนั้นก็เป็นรถ 2 สูบหมดนะครับ นี่ก็ เลือกเป็นรถลองดูบ้างนะครับ รถสูบเดียวนี่ เดี๋ยวผมจะลองขับ คลิปต่อไปเนี่ยว่ามัน work ไหมนะครับ มันจะแรงเหมือนที่เขา คุยกันไว้หรือเปล่านั่นเอง แต่ถ้าเป็นรถมือสองคันนี้ตอนนี้ผมค้นหาใน ไม่ว่าจะเป็นขายดี ในกลุ่มหรือว่าFacebook Market นะครับ ผมเห็นอยู่ณวันที่ผมค้นนะครับ ผมเห็นอยู่แค่4 คัน อีก2 คันนั้นคือไกลเกินเอื้อมครับ อยู่เชียงใหม่แล้วก็อยู่พะเยา คือแบบว่าถ้าเราไปดูเนี่ยเราก็ ทั้งค่าน้ำมันค่าอะไรเสียเวลางานนะครับ ก็ตัดไป ก็มีอีกคันนึงก็อยู่ในเมือง แล้วก็คันนี้นะครับ ก็อยู่ในกทมก็เลยเลือกคันนี้ เพราะว่าถ้าซื้อรถอยู่ไกลนะครับ ก็ต้องมีค่าขนส่งด้วย ถ้าเราไม่ได้ไปดูรถเอง อย่างน้อยเราก็ ควรไปดูรถเองด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงมันจะได้ ถูกใจหรือว่ามันตรงกับเหมือนในรูปหรือเปล่านั่นเองนะครับ ส่วนการรีวิวข้อมูลรถนะครับ อันนี้ผมมาแค่รีวิวแบบว่าเอาที่ผมแบบ เอาแบบง่ายๆนะครับ รีวิวแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายนะครับ ส่วนข้อมูลลึกๆนี่ผมข้ามไปเลยนะครับ ว่าก็มียูทูบเบอร์หลายท่านได้ทำไว้แล้วนะครับคลิปข้อมูลพวกเนี้ยวันนี้ผมจะ รีวิวแบบให้เข้าใจแบบบ้านๆเลย สิ่งที่ผมชอบนะครับคันนี้ ก็มีหลายอย่างนะครับ นี่อย่างเช่นงานประกอบ การใส่ใจรายละเอียดแบบที่รุ่นอื่นไม่ค่อยจะทำกันนะครับ มีหลายจุดมากๆอย่างของที่ให้มานะครับ นี่ก็เป็นโช้ค upside down แกนนี่บอกเลยครับว่าใหญ่มากๆครับ นี่แกนใหญ่มากๆเป็นโช้คของ WP ด้วยนะครับ นี่ ก็คือชื่อดังนะครับ WP หลายๆคนคงรู้จัก นี่ไล่มาตั้งแต่ช่วงหน้าจานเบรกอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเรามาดู นี่นะครับ รถก็เป็นท่านั่งแบบ sport replica เลยครับ สายหมอบ นี่ครับดูครับ กระปุกน้ำหล่อเย็น นี่เปิดง่ายๆ มาดูตรงนี้เลย นี่เปิดหลายๆรุ่นนะครับ ต้องได้ถอด fairing ข้างออกนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ทำเพื่อ อะไรนะครับ ไปใส่ ไว้ในตรงนี้นะ เวลาจะเติมนี่ต้องรื้อออกมานะครับ นี่ก็นี่เลยง่ายๆ นี่นะครับ หน้าปัดแผงกันไหม ก็ประมาณนี้ ดูนะครับ สวยงาม ABS ทุกอย่าง แอนหมอบจับใต้แผงคอนี่ ยังไม่รีวิวลึกๆนะครับ เพราะว่าเพิ่งได้มาใหม่ด้วย สภาพค่อนข้างดี รถเดิมๆเลย เด่นตรงนี้นะครับ ชิวหน้าปกตินะครับเราจะมีอยู่แค่นี้ แต่ครั้นี้แบบเป็นชิวหน้าแต่งนะครับ ใส่ครอบไฟด้วยแบบนี้นะครับ จะออกเป็นชิวโหนกๆด้วยนี่ อย่างสวิตช์ไฟผมก็เปิดคลิปขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับ ว่ามันมีไฟบอกมีอะไร อีกเยอะ นี่ครับ ท่อก็จะเป็นท่อออกล่างนะครับ การเดินท่อนี่บอกเลยว่า เดินท่อแบบแปลกมากนะครับ นี่ จะเดินอ้อมไปข้างนะครับไปฝั่งนู้นแล้วทีนี้ก็จะมาลง นี่ครับ ออกข้างมานี่ออกจะมาลง ตรงนี้นะครับ สไตล์แบบ เขาเรียกว่าสไตล์มอเตอร์คอร์สนะครับ นี่ แปลกมาก ปกติเขาจะเดินลงล่างนะครับ นี่ก็นี่เป็นดีไซน์ อันนี้มีตำหนิตรงเบาะนะครับ นี่ ก็เบาะ เหมือนไปขูดมา ตรงนี้ก็เลยก็เป็นเบาะนะครับ นี่ไม่ใช่คอเบาะนั่งได้ตรงนี้ ครับ เอาละผมจะรีวิวแบบ แค่นี้แล้วกันถือว่าพามาชมดีกว่านะครับจะถือว่าเป็นการรีวิวเลย ก็ถือว่ามาชมรถของผมนะครับ รถใหม่ของผมเลยคันนี้ กล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับว่าผมซื้อมาใช้งานจริงๆครับซื้อมาใช้เลยแล้วก็มีคันเดียวเลยนะครับนี่ ก็จะใช้คันนี้แหละไปจนแบบพอใจเลยแหละครับเพราะว่าราคามันก็โดนใจด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวส่วนคลิป ลองขับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำต่อเนื่องเลยนะครับ ก็จบจากคลิปนี้แล้วผมจะไปลอง ขับดูนะครับว่ามัน เป็นยังไงมันแรงมันขับสนุกเหมือนที่เขาบอกจริงไหมแล้วก็ top speed เนี่ยก็จะทำด้วยนะครับ มันจะวิ่งได้สักเท่าไหร่นะครับนี่ ก็ที่พาดูรอบคันนะครับ ก็จะให้ดูว่ามันมีตำหนิมีอะไรตรงไหนรถมันเป็นยังไงสภาพเท่านั้นเองนะครับนี่ก็คือบอกว่ารถสภาพสมบูรณ์ แต่ไมล์ตัวนี้ก็เยอะหน่อยนะครับไมล์ก็ประมาณ 29,000 เกือบ 30,000 แล้ว แต่ไม่ต้องกังวลนะครับมัน service ง่ายอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นรถสูบเดียวแล้วก็มันไม่มีอะไรซับซ้อนมากมาย อย่างหัวเทียนก็หัวเดียวก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองก็โอเคแล้วครับตรงนี้ไม่น่าจะ ก็คิดว่าเหมือนกับพวก R15 พวก รถสูบเดียวตระกูล150นั่นแหละครับก็ไม่มีอะไรซับซ้อนก็แค่ ความจุกระบอกสูบ CC มันเยอะขึ้นเท่านั้นเอง ครับ สุดท้ายเรามาพูดถึง ท่านั่งท่าขับขี่นะครับ รถคันนี้นี่ลอกแบบมาจาก Sport Replica เลยนะครับจะเหมาะมากๆในคลาสพวก 300 พวก 400 นะครับนี่ในคลาสเล็กเนี่ย รุ่นนี้เป็นแบบเหมือนรถแข่งเลยนะครับถ้าขึ้นไปคร่อมวันนี้ผมไม่มีโอกาสได้ไปคร่อมเพราะว่าผม ทำคลิปคนเดียวนะครับนี่แบบหมอบ สปอร์ตสง่าเลยนะครับนี่ใครขี่ก็หล่อครับเท่เลยนะครับนี่สำหรับพวก กลุ่มคนที่ชอบรถสายหมอบนะครับนี่บอกเลย ว่าหมอบจริงๆนะครับ เอาละวันนี้เราก็คงทำคลิปประมาณนี้ก่อนแหละครับนี่พาชมแค่นี้เดี๋ยวก็ จะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าจะให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับตรงไหนของ KTM ก็ไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านนอกไบเกอร์ด้วยนะครับ และคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ